ขออนุญาตวันนี้ทางชุดเฉพาะกิจนะครับได้รับคำสั่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตให้มา ตรวจสอบสถานบริการแห่งนี้นะครับ สิ่งแรกที่ท่านต้องเตรียมไว้ประจำตัวก็คือบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อแสดงตนว่า เสียงดังร้องไปถึงผู้ว่าเนี่ย ถ้าวันนี้เราจับกุมเนี่ย ต้องปิดร้านครั้งแรกสามสิบวัน ครั้งที่สองหกสิบวัน
มีเกียรติที่มาใช้บริการ ทางร้านนะครับ สืบเนื่องจาก ทางจังหวัดแล้วก็ส่งเสียงรำคาญให้กับชาวบ้านข้างเคียงนะครับ ซึ่งเป็นการ แสดงดนตรี ทีนี้วันนี้ทางจังหวัดนะครับโดยคำสั่งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ได้ให้ผมซึ่ง
ใบอนุญาตจากท้องถิ่นถูกต้องมี
ไม่น่าเจอรังมันหนังงานวันนี้ต้องได้เปื่อนวุ้นอยู่กันนะ